มาฟังสื่อเกาหลีรู้ชัดลิซ่าเดินสายต่างประเทศในอนาคต แฟนๆชี้ลิซ่ากับ YG บอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ช่อง Style NEWS จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวข้องกับสัญญา YG Entertainment อย่างที่ทราบกันค่ะ ก่อนหน้านี้ YG ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ ว่ากลุ่ม BLACKPINK จะยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ก็จะมีอัลบั้มและการ World Tour ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตกับ YG หลังจากที่เงียบมานานค่ะในเรื่องสัญญาเดี่ยวผลปรากฏว่าล่าสุดทาง YG ได้ออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่าสวัสดีนี่คือ YG Entertainment เมื่อเร็วๆนี้ BLACKPINK ได้ต่อสัญญากับ YG สำหรับกิจกรรมกลุ่มของพวกเขา และเราได้ตกลงจะไม่ดำเนินการทางสัญญาเดี่ยวเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรมเดี่ยวนั่นเอง เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่ม BLACKPINK และเรายังจะเชียร์กิจกรรมของแต่ละสมาชิกด้วยหัวใจอันอบอุ่นขอขอบคุณ สรุปก็คือไม่มีการต่อสัญญาเดี่ยวๆทั้งหมดทั้ง 4 คนค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตามที่คาดไว้ค่ะน้องลิซ่าไม่อยู่กับ YG ทั้งสื่อและแฟนๆต่างก็หวังว่าน้องลิซ่าจะเดินตามทางนะคะ ในค่ายในเอเจนซี่ในอเมริกา ชัดเจนและชัดแจ๋วไม่มีคลุมเครืออีกต่อไปค่ะ ทางด้านสื่อเกาหลีใต้ก็ขยี้ข่าวต่อนะคะ บอกว่า BLACKPINK ยังคงมีสัญญากลุ่มกับ YG จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ไม่มีการต่อสัญญาเดียว ส่วนเจนนี่มีการตั้งค่ายเป็นของตนเอง มีชื่อว่า OA นะคะ หรือ Odd Atelier สื่อเกาหลีบอกต่อว่า YG เจรจาส่วนบุคคลในเรื่องสัญญาเดี่ยวล้มเหลวเมื่อเร็วๆนี้ เจนนี่มีเป้าหมายนำสิ่งใหม่ๆที่จะดึงดูดความสนใจด้วยวิธีที่แตกต่าง คาดว่าจีซูก็จะมุ่งเน้นไปทางการแสดง ส่วนโรเซ่ก็จะเป็นแนวเพลงแนวดนตรี และลิซ่าอาจจะเดินตามทางด้วยกิจกรรมเดี่ยวในต่างประเทศนั่นเองค่ะ ตามที่สื่อเกาหลีและสื่อต่างประเทศได้มีการมองออกและตีข่าวนะคะ ก็คาดว่าน้องลิซ่าจะไม่ไปต่อกับ YG อยู่แล้วค่ะ เดินแนวทางอิสระนั่นเอง แฟนๆค่ะ ต่างก็ผุดขึ้น #SoloIsLalisa is coming เราก็มาฟังชาวเน็ตบางส่วนนะคะ ได้มีการทวีตบอกว่าลิซ่าเป็นกระแสแรงมากๆ นับตั้งแต่ได้รับการยืนยันว่าเธอไม่ไปต่อกับ YG ตามคาดลิซ่าไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิมของเธอจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าลิซ่าเป็นอิสระตามคำอธิษฐานของเรา เราได้รับคำตอบแล้วหวังว่าลิซ่าจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมากขึ้นกว่านี้ขึ้นไปอีก ลองจินตนาการว่าเธอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากการเหยียดเชื้อชาติ ไม่ได้รับการดูแลป้องกันเท่าที่ควร ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา YG ไม่เคยปกป้องลิซ่าทุกครั้งที่มีดราม่า ลิซ่าไม่ได้รับการเฉิดฉาย YG คอยรั้งเธอเอาไว้ตลอดเวลา และไม่เคยปกป้องเธอเลย ลิซ่าไม่เคยได้รับอนุญาตในการออกงานต่างๆ ฉันยังจำได้ และในที่สุดวันนี้ที่ฉันรอคอยลิซ่าเป็นอิสระในฐานะศิลปินโซโล่ประมาณนี้ค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ